รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Maxmotor ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมครับ กับเวลาใหม่ของรายการ 5 ทุ่มทุกวันพุธทางช่อง 5 HD 1 ครับ ค่อนข้างดึกหน่อย แต่ในปีนี้ปี 2021 เราจะเพิ่มช่องทางการนำเสนอบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อีกด้วยนะครับ Maxmotor
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Max Motor
ที่สุดยานยนต์ครับ
เย
และสัปดาห์นี้ต้องเปลี่ยนเป็น
้
Maxmotor ขีดสุดเรือยนต์แล้วแหละ
<laughs> ใช่นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ เรืออาซิมุส
ครับนี่คือเรือจอร์จ
เรือยอช
<laughs> ครับผม ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือมารีนายอชต์คลับ ที่พัทยานี่เองนะครับ แล้วก็ข้างหลังเรานี่คือเรือยอชต์ยี่ห้ออาซิมุสซึ่งนำเข้าและจำหน่ายโดยบริษัท MGC มารีน
MGC มารีนเนี่ยเขามีแบบเกี่ยวกับห้องอะไรกับรถยนต์ยังไงอะพี่ดี
จริงๆ MGC มารีนเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งของในบริษัท MGC Asia ซึ่งนำเข้ารถยนต์หรูหลายหลายยี่ห้อเลยตั้งแต่ Rolls-Royce Aston Martin Maserati โอ้ BM ก็ขาย
โอ
Honda ด้วย
้
เรียกว่า MGC Asia ตอนนี้ก็คือถือว่า number one เลย
โหแล้วก็มีเรือยอชด้วยเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ก็
ก่อนอื่นที่จะพาไปเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปชมเรื่องราวจากทางอีซูซุก่อนว่าโอ้โหปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะเรื่องของการให้ทุนการศึกษาทำอุ้ยแล้วก็มีได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยไปชมกัน
ได้เลยก่อนจะไปขึ้นเรือยอชก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X สำหรับปี 2563 ที่ผ่านมา แม้จะเจอกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่สำหรับตรีเพชรอีซูซุเซลผู้จำหน่ายรถยนต์อีซูซุกลับสามารถปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยแผนการตลาดรูปแบบใหม่ รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงบริการหลังการขาย จนสามารถสร้างยอดขายขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดรถปิกอัพในเมืองไทยในปี 2563 ที่ผ่านมาครับตัวเลขยอดขายรถยนต์อีซูซุตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2563 ในส่วนของรถเพื่อการพาณิชย์มีจำนวน 158,277 คัน ครองส่วนแบ่งตลาด 35.1% ส่วนของรถปิกอัพขนาด 1 ตัน ซึ่งรวมกลุ่มรถปิกอัพดัดแปลงที่เรียกกันว่า PPV แล้วอีซูซุทำยอดขาย 146,901 คัน ครองส่วนแบ่งตลาด 41% ครับ เร็วๆนี้จะมีการเปิดเผยถึงตัวเลขยอดขายรถยนต์ในปี 2563 ที่ผ่านมาทั้งปี ซึ่งแน่นอนแล้วว่ารถยนต์ Isuzu จะสามารถขึ้นตำแหน่งแชมป์รถปิกอัพและรถเพื่อการพาณิชย์อย่างแน่นอนครับ ในส่วนอื่นๆนั้นตลอดปีที่ผ่านมาแบรนด์รถยนต์ Isuzu และตรีเพชร Isuzu เซลประสบความสำเร็จในอีกหลายๆด้าน โดยได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะปิกอัพ Isuzu D-Max สามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายของการพิจารณาตัดสินรางวัล Thailand Car of the Year ของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย รวมถึงรางวัล Business Plus Product of the Year 2020 โดย Isuzu D-Max ได้รับคะแนนสูงสุดในประเภทกลุ่มรถปิกอัพ ซึ่งเป็นผลจากการวิจัยตลาดในการให้คะแนนโดยการโหวตจากประชาชนทั่วประเทศผ่านช่องทางออนไลน์อีกด้วยแหละครับ นอกจากเรื่องผลงานต่างๆแล้ว เมื่อกลางเดือนธันวาคมปี 2563 ที่ผ่านมา มูลนิธิกลุ่มอีซูซุในประเทศไทย ยังได้มีกิจกรรมทำเพื่อตอบแทนสังคมด้วยการมอบทุนการศึกษาพิเศษประเภท ผลการเรียนยอดเยี่ยมประจำปี 2563 ให้แก่นิสิตและนักศึกษาจาก 5 สถาบันการศึกษาในประเทศไทยจำนวน 34 ทุน มูลค่ารวม 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการที่กลุ่มอีซูซุทำอย่างต่อเนื่องมาทุกปี รวมถึงยังได้ส่งมอบทุนเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆ จำนวน 525 ทุน รวมทั้งสิ้น 559 ทุน มูลค่าทุนการศึกษารวมกว่า 4,40,000 บาทอีกด้วยแหละครับ คุณปนัดดาเจนวาสินกรรมการรองผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด บอกครับว่าจากวิกฤตการณ์โควิด -19 ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจเกือบทุกภาคส่วน ซึ่งรวมถึงธุรกิจในกลุ่มอีซูซุด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับอีซูซุยังคงเดินหน้าสนับสนุนการศึกษาไทยให้เคลื่อนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เนื่องด้วยอีซูซุยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์องค์กร คือวิถีอีซูซุ ผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนาเสมอแหละครับและไม่ว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจจะยากลำบากเพียงใดก็ตามอีซูซุจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนิสิตและนักศึกษาทุกคนที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิกลุ่มอีซูซุจะบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาได้สำเร็จตามความมุ่งหมายเพื่อที่จะได้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญสู่อนาคตที่สดใสของประเทศไทยต่อไปครับโดยตลอด 32 ปีแห่งพันธกิจเพื่อสังคมมูลนิธิกลุ่มอีซูซุได้มีโอกาสช่วยส่งเสริมด้านการศึกษาในสังคมไทยในหลายรูปแบบครับอาทิเช่นการจัดตั้งกองทุนวิจัยวิศวกรรมศาสตร์จุฬาอีซูซุและจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์อีซูซุแก่คณาจารย์ในสังกัดอาชีวศึกษาการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ในสถาบันการศึกษาครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศครับและด้วยเจตนารมณ์ของการเป็นนิติบุคคลที่ดีของสังคมไทยที่พร้อมจะร่วมสร้างสรรค์รากฐานอันแข็งแกร่งให้แก่เยาวชนของประเทศไทยให้เจริญยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนสืบไปอีกด้วยแหละครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิตยาศรีสุกรีนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเอง ครอบครัว แล้วก็รวมถึงคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะ ที่ได้เป็น มีโอกาสมารับทุนดีๆจากอีซูซุในวันนี้ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของตัวแทนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีที่ได้รับทุนการศึกษาครั้งนี้ครับช่วงท้ายเรามีโครงการดีๆจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาฝากครับ
กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดตัวโฮมลอดที่พักนักเดินทาง ที่ผ่านการตรวจเกณฑ์คุณภาพ 5 ด้าน ทั้งสะอาด สะดวก ปลอดภัย เป็นธรรม และรักสิ่งแวดล้อมล็อตแรก กว่า 480 แห่งทั่วประเทศ เพื่อสร้างความหลากหลายของการท่องเที่ยว และทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อย่างทั่วถึง ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสรรใช้บริการผ่าน Facebook Thailand Home Lodge
นี่การพัฒนาคุณภาพก็มีอยู่ 5 ด้านหลักๆ ก็มีเรื่องของความสะอาด ความสะดวกนะครับ ความปลอดภัย ความเป็นธรรม แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งทั้ง 5 ด้านเนี่ยก็เป็นนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่อยากจะให้ ทุกบริการการท่องเที่ยวนะครับ มีในสิ่งเหล่านี้
ที่พักนักเดินทางหรือโฮมลอดเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ และเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็ก ขนาดกลาง และชุมชน ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพ โดยที่พักนักเดินทางมีรูปแบบการจัดการที่พักที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างของนักท่องเที่ยว
Maxmotor
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
Maxmotor ช่วงนี้เรามาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ของวงการยานยนต์และทั่วไป รวมถึงข่าวสารในแวดวงยานยนต์ของไทยกันครับ เริ่มกันที่นวัตกรรมของรถยนต์นิสสันที่เสริมทั้งความเงียบในห้องโดยสาร ส่งผลให้เกิดการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นครับนิสสันมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นรายงานจากเมืองโยโกฮาม่าเมื่อเร็วๆนี้ครับว่าเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน Noise Reducing หรือที่รู้จักกันภายใต้ชื่อของแผ่นอะคูสติกสังเคราะห์ที่นิสสันพัฒนาขึ้นมานั้น สามารถสร้างความเงียบให้กับภายในห้องโดยสารรถยนต์ได้มากยิ่งขึ้น และยังตอบโจทย์ในด้านการลดน้ำหนักรวมของรถยนต์ทำให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การประหยัดพลังงานและเพิ่มระยะทางในการขับขี่ให้มากขึ้นอีกด้วยแหละครับแผ่นอะคูสติกสังเคราะห์อันนี้เป็นวัสดุซับเสียงที่มีน้ำหนักเบา และมีหลักการทำงานไม่ซับซ้อนครับ เป็นการผสมผสานระหว่างโครงสร้างแบบผลึก และแผ่นฟิล์มพลาสติก เพื่อควบคุมการสั่นสะเทือนของอากาศ มันจึงจำกัดการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงที่มีช่วงกว้างของการสั่นมากถึง 500 ถึง 1,200 เฮิรตซ์เช่นเสียงเครื่องยนต์และเสียงจากบนท้องถนน ที่ผ่านมาวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ในการจำกัดคลื่นเสียงใช้ช่วงกว้างนี้มักเป็นแผ่นยางที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากครับ แผ่นอะคูสติกสังเคราะห์ของนิสสันนั้นมีน้ำหนักเบาเพียง1 ใน 4 ของแผ่นยางทั่วไปเท่านั้น แต่คงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการซับเสียงในระดับเดียวกันครับ เทคโนโลยีแผ่นอะคูสติกสังเคราะห์อันนี้ยังได้รับรางวัล The Best of What's New Award จากนิตยสาร Popular Science ประจำปี 2520 ในหมวดยานยนต์ ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้แก่ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่นในด้านนวัตกรรม ที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมนั้นๆครับ และเรามาต่อกันที่การฉลองสายการผลิตรถยนต์ Mitsubishi Outlander PHEV ครับ รถยนต์รุ่นนี้เปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 เมื่อต้นเดือนธันวาคม 2563 ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการบอกว่ารถรุ่นนี้ถูกคนไทยจับจองไปแล้วมากกว่า 100 คัน และรถยนต์ Mitsubishi Outlander PHEV คันแรกถูกผลิตออกมาจากโรงงาน Mitsubishi ที่จังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เดินทางไปเป็นประธานเปิดสายการผลิตที่ว่านี้ ซึ่งมิตซูบิชิจะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าที่จองรถยนต์รุ่นนี้ภายในเดือนมกราคมนี้ครับสำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV มีด้วยกัน 2 รุ่นคือ รุ่นเริ่มต้นราคา 1,640,000 บาท และรุ่นท็อปออปชั่นแบบจัดเต็มราคา 1,749,000 บาท สมรรถนะของมันนั้นเมื่อรวมกำลังของเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ติดตั้งทั้งล้อคู่หน้าและล้อคู่หลังทั้งหมดอยู่ที่ 305 แรงม้า ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Outlander PHEV คือระบบส่งกำลังทาง Mitsubishi ให้ข้อมูลมาว่ารถคันนี้ใช้ระบบที่เรียกว่าจอยสติ๊กไม่ใช่เกียร์เครื่องยนต์เหมือนกับรถไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดทั่วไป ดังนั้นจะมีเพียงระบบเดินหน้าและถอยหลัง แต่ระบบเดินหน้าหรือเรียกภาษาชาวบ้านว่าเกียร์ดีจะมีฟังก์ชันให้เลือกอีกข้อดีของระบบนี้คือเมื่อเครื่องยนต์เริ่มทำงาน นอกจากจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อทั้ง 4 แล้ว มันจะทำหน้าที่ชาร์จไฟกลับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ในเวลาเดียวกัน เมื่อแบตเตอรี่ไฮบริดมีกำลังไฟเต็มประจำ ผู้ขับสามารถเลือกการขับด้วยฟังก์ชันไฟฟ้าหรือโหมด EV ได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรกันเลยแหละครับจุดเด่นของ Outlander PHEV อีกอย่างคือระบบ Super All Wheel Control หรือ SAWC เป็นการทำงานที่ผสานทั้งเครื่องยนต์ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบควบคุมต่างๆ ทำให้มันสามารถยึดเกาะถนนได้ดีกว่ารถขับเคลื่อน 4 ล้อทั่วไปครับสำหรับคนที่จองรถยนต์ Mitsubishi Outlander ภายในเดือนมีนาคม ปี 2564 นี้ มิตซูเขามีโปรโมชั่น สนับสนุนค่าติดตั้งตัวชาร์จไฟฟ้าให้ที่พักอาศัย 20,000 บาทอีกด้วยแหละครับ ส่วนที่ใครกำลังเล็งๆ รถยนต์พลังงานผสมอย่าง PHEV หรือรถประเภทพลังงานไฟฟ้า แล้วเมื่อพอเดินทางออกนอกพื้นที่ชาร์จ จะสามารถชาร์จไฟได้ที่ไหนบ้าง ทางผู้ผลิตรถยนต์อย่าง Mitsubishi Motor ประเทศไทย ได้ทำ MOU หรือบันทึกความเข้าใจร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย ด้านการส่งเสริมแบบพัฒนาสถานีชาร์จ และแอปพลิเคชันของกฟผ.
สำหรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับ ความร่วมมือนี้จะเร่งผลักดันให้เกิดการใช้ยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าในเมืองไทย ผ่านการแบ่งปันข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากมิตซูบิชิมอเตอร์และตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเดลต้าเป็นการยกระดับประสบการณ์ของผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าชาวไทยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของกฟผ.เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสามารถค้นหาสถานีชาร์จทั่วประเทศได้อย่างสะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้นครอบคลุมเส้นทางการคมนาคมในเส้นทางหลัก100 กิโลเมตรทั่วประเทศจำนวน 62 สถานีภายในปีพ.ศ. 2564 ครับ สำหรับ Mazda นอกจากการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกมาจำหน่ายในปี 2563 ที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกัน Mazda Sales ประเทศไทยยังได้ขยายโชว์รูมและศูนย์บริการอย่างคึกคักครับ ปี 2563 Mazda เปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ 12 แห่ง และเฉพาะเดือนธันวาคม เดือนเดียวเปิดไปถึง 3 แห่ง ทั้งที่ถนนสาทรย่านคลองสามวา และนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรี เงินลงทุนไม่ต้องพูดถึงครับ หลักเป็นพันล้านกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ Mazda มีโชว์รูมและศูนย์บริการทั่วประเทศทั้งหมด 140 โชว์รูมครับ คุณชาญชัยตระการอุดมสุข ประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทย จำกัดบอกครับว่า สิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้ Mazda เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง เช่นทุกวันนี้ ล้วนมาจากการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากลูกค้า และความร่วมมือของพันธมิตร Mazda ได้เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อขยายโชว์รูมและศูนย์บริการเพื่อให้สามารถดูแลลูกค้าได้อย่างใกล้ชิด สุดครอบคลุมทุกพื้นที่อย่างที่เห็นกันครับ มีกระแสข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่าในปีนี้ Mazda เตรียมแผนพัฒนาผลิตและจำหน่ายรถพลังงานทางเลือกสำหรับตลาดในเมืองไทยครับ เข้าใจว่าภายในกลางปีนี้คงจะได้ทราบรายละเอียดของแผนงานที่ว่ารวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยครับ อย่างไรก็ตามสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV ของ Mazda ที่เปิดตัวเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมามีเพียงรุ่นเดียวคือ MX-30 ครับ คงต้องรอดูกันว่าจะใช่รุ่นที่ว่านี้หรือไม่ที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยครับ
Maxmotor
Life is a motivation. Step up to the plate, don't hesitate.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์
Check your rear view mirror.
X พร้อมโปรสุดแรงถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
Maxmotor
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรืออาซิมุตแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณพี่ธนัทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนานะครับ GM Azimut Yachts Thailand นะครับ ก็เรากำลังอยู่บนเรือยอช Azimut สัญชาติอิตาลีนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น 66 Flybridge นะครับ เป็นเรือเนี่ยเครื่อง 1,150 แรงม้าใช้เครื่อง Caterpillar นะครับ ถ้าพูดถึงเรือยอชเนี่ย Azimut เนี่ยก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับสัญชาติอิตาลีนะครับ เรามีเรือทั้งหมดเนี่ยในสต็อกเราเนี่ยอยู่ 4-5 ลำอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ cover ทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่น Atlantis ซึ่งเป็นรุ่น entry model นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Flybridge นะครับ แล้วก็มี S Collection ซึ่งเป็นรุ่นที่เน้นความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยคือ Azimut Grande ซึ่งเป็นถือว่าเป็น super yacht เลยนะครับครับ
ค่ะ อย่างพลอยนี่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเรือเลย ถ้าเกิดว่ามาที่อาซิมุตเนี่ยที่นี่มีบริการอะไรบ้างอะคะ
ครับแน่นอนนะครับคือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เราเป็น sole distributor ของ Azimut Yachts Thailand นะครับนอกเหนือจากขายเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัว After Sales นะครับซึ่งเราดูแลณปัจจุบันอยู่นะครับแล้วมากยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเราเรียกมันว่า
ค่ะ
one stop shop service นะครับก็คือลูกค้าหรือ Yacht owner ที่มา รับบริการกับเราเนี่ยคือ worry free ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างอื่น ถือกระเป๋าสวยๆหล่อๆ มาได้เลยนะครับเรารับดูแลทั้งหมดตั้งแต่ขายยัน
ค่ะ
after sale นะครับ เรามีให้บริการเนี่ยในส่วนของตัวกัปตันด้วย แล้วก็ตัว boat boy ทำความสะอาดเรือด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋ออย่างสมมติมาซื้อเรือปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับเรือที่นี่มีบริการดูแลรักษาอะไรให้ไหมคะหรือว่า
มีบริการดูแลครับอย่างที่ตะกี้ผมเรียน after sale นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าหลายๆท่านไม่เคยมีประสบการณ์คือขับเรือมาเราก็สอนจน owner ทุกท่านเนี่ยสามารถขับเรือได้นะครับ
อ๋อ โอ้อย่างสมมติพลอยขับเรือไม่เป็นงี้แค่แบบมาตัวเปล่าได้เลยจบครบทุกบริการเลย
ยินดีครับสามารถทำได้ครับครับ
อย่างตัว Atlantis เล็กที่สุดใช่ไหมฮะอันเริ่มต้นมันราคาสักเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างฮะ
Atlantis เนี่ยเราเคยมีรุ่น 34 Atlantis นะครับราคาเนี่ยต้องเรียนว่าอยู่ประมาณ 10 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเรือยอชต์เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ราคาแพงจะต้องเป็น 50 ล้าน 100 ล้าน
ครับ
ผมกำลังจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเรือเองก็ไม่ได้ รถบางคันยังแพงกว่าเรือยอชต์
ใช่
นะครับ
ซุปเปอร์คาร์บางคันก็เกือบ 20 ล้านละ
ใช่
ถูกต้องนะครับมากยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ถ้าหลายๆคนรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเนี่ย มันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิด นะครับ
คนคิดว่าแบบเรือนี่คือสินค้าแบบของคนแบบว่าเป็นเงินเหลือกินเหลือใช้มาก
ค่ะ
ถูกต้องใช่ครับแต่คือผมก็เลยแค่มันจะบอกว่ามันก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมยกตัวอย่างกลับไปที่ตัว Atlantis นะครับ ค่าใช้จ่ายจอดเรือเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเดือนละไม่ถึง 20,000 ถ้าจอดที่ Ocean Marina นะครับค่าดูแลรักษาเนี่ยผมให้เลยทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อ๋อค่ะ
200,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้พอหารถ้าเกิดทั้งปีดูแลรักษาประมาณ200,000หารตกมาก็เดือนละไม่กี่หมื่นเอง
ตกลงไม่กี่หมื่นละครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสำหรับคนที่ซื้อเรือในย่านแบบ 10-20 ล้านซึ่งมูลค่าของของเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่ดูแลแค่นี้มันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆนะครับ
ๆพูดถึงความหรูหราของอาซิมุส อ่า
ครับ
อาซิมุสมีจุดเด่นความหรูหรายังไงบ้าง
ความเป็นอิตาเลียนดีไซน์ของเขานะครับ passion ในการออกแบบของเขาหรือแม้กระทั่งที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะครับข้างหลังผมเนี่ยถ้าจะเห็นก็คือกระจกที่เป็น
ครับ อ่าฮะ
พาโนรามาทั้งหมดเลยนะครับ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นของเขาเพราะฉะนั้นห้องที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือ Master Cabin เนี่ย จะสังเกตว่าเรา enjoy view ทะเลได้ทุกด้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดเด่นนอกเหนือจากการออกแบบส่วนอื่นๆด้วยนะครับแล้วเรือลำนี้สังเกตไหมฮะวันนี้คลื่นแรงมาก
ครับอ่าใช่พัดมา
แต่เรารู้สึกถึงความ
โค้งมันนิดเดียวไม่เยอะ
โคลงแทบไม่รู้สึกเลยเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับแขกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรือลำนี้มีเราเรียกว่า Sea Keeper ระบบ Stabilizer
ครับนี่แล้วอย่างผมถามเลยว่าไอ้เรืออย่างเรือลำเนี้ยระยะทำการของเขาได้วิ่งไปแบบเท่าไหร่ได้ขนาดไหนอะ
เติมเต็มถังน้ำมันเต็มถังนะครับก็อยู่ประมาณ500ไมล์ทะเล
อ่าลดเลย แล้วไปทะเลครับ
500ไมล์ทะเลก็ประมาณ800กิโลเมตร
อืม
ครับ 800
น้ำมันเต็มถัง
ครับ
น้ำมันเต็มถัง
การถ้าเกิดว่าคุณต้องไปสัก400แล้วกลับ 400
ไป 400กับ400 ห้ามทะเลทลายที่ไหน
ปลอดภัยแน่นอน อ่า ครับไป400เลยไปไหนได้บ้างอะ
โอเคครับ
จากพัทยา400กิโล ไปถึงหัวหินได้ไหม
ในระยะได้
โอ
ไป้ได้เลย
ไปหัวหินแล้วกลับมาก็ไม่ต้องเติมน้ำมัน
ครับ ไปหัวหินกลับได้มันได้ครับ
คันนี้เคย ของอาซิมุทที่เมืองทะเลเมืองไทยเนี่ยเคยวิ่งไปไกลสุดขนาดไหนครับ
ผมต้องเรียนว่าเรือเนี่ยเป็นเรือในสต็อกเรานะครับปกติแล้วอ่ะเราวิ่งเนี่ยเราวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละเราไม่ได้วิ่งระยะไกลนะครับแต่ว่าในส่วนของเรือลูกค้าเราเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยโอ้ไปไกลแน่นอน
ครับ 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 ครับ
77S คือ77ฟุตนะครับลูกค้าวิ่งไปถึงสมุย
ครับ
โอ้
นะครับก็ลองคิดดูว่าระยะทำการเนี่ยไปได้ขนาดไหน
ครับ
นะครับ
ถ้า สนใจ
ครับ
อยากจะมีความรู้เรื่องเรือหรืออยากจะแบบ เป้าหมายคืออยากจะซื้อเรือสักลำเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนพี่
ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ทีมงานนะครับปัจจุบันเรามีอยู่3 location ที่แรกก็คือ ที่พัทยานะครับอยู่หน้าปากทางเข้าโอเชียนมารีนาเลยที่ 2ก็คืออยู่ที่โบ๊ทลากูนที่ภูเก็ต
อ่า ครับ
นะครับแล้วเรามีเรือจอดอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็ มีเราอยู่ในโซนของไอคอนลักซ์นะครับที่ไอคอนสยาม
เอ็นที่สุดคือ10 ล้านถูกไหม10 กว่าล้านนิดๆกับค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณสัก200,000ปีละ200,000
ใช่ครับ ปีละประมาณ 200,000 โดยเฉลี่ย
อืม
พี่ใช้เยอะก็เยอะกว่านั้นนะ ผมว่าดูพี่น่าจะใช้เยอะ
ไอ้เรื่องใช้เงินนะฮะไม่เป็นปัญหาครับครับแต่เรื่องหาเงินเนี่ยมีปัญหาเยอะที่สุดครับ
ไม่มีปัญหานะครับโอเค ใช่ครับ
ครับแล้วก็นี่คือเรืออาซิมุสที่โอ้โหจริงๆว่าคือก็เป็นเรือในสิ่งที่คนอยากได้อย่างหนึ่งนะนอกจากรถยนต์แล้วอะนะ
ครับ ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่แบบ อยากมีอยากได้กับเขาด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเรือยอชต์สักลำนะครับ
สักคันสักคันสักลำ
อืมครับผม
แต่ตอนแรกพลอยก็คิดนะว่าเรือยอชต์เนี่ยจะแพงแบบ70 80 90 ล้านขึ้นไปแต่แบบพอได้มาฟังเนี่ยก็รู้ว่าแค่แบบ10 ล้านนิดๆเริ่มต้นก็ซื้อได้แล้ว
ใช่ก็เริ่มต้นไงก็แบบสำหรับ เล็กๆหน่อยแบบว่าเพิ่งอยากจะมีก็มีสักลำหนึ่งก็
ค่ะ
มีสักสองห้องนอนสัก10 ล้านใช่ไหมแล้วก็ค่าดูแลให้นะ
โอ้ประมาณเดือนเขาบอกว่าปีละ200,000นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตกเดือนแล้วไม่กี่หมื่นเอง
ไม่กี่หมื่นนะ อืมครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
อืม
MGC มารีนนะครับแล้วก็เรืออาซิมุทลำนี้ที่พาเรามาสัมผัสกับธุรกิจเรือยอชต์แล้วก็ได้พาเรามาล่องเรือยอชต์มาที่พัทยา
โอ้ก็อย่าลืมนะคะติดตามเราสองคนได้ในทุกวันพุธนะคะเวลา 5 ทุ่มที่ช่อง 5 HD กดหมายเลข 1 นะคะ
ครับขอบคุณหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราน่าจะไปอีกนะไปไกลๆกว่านี้หน่อยนะ
ไปไหนดีขับไปหัวหินเลยไหมพี่เอ็ดดี้
เออดีๆไปหัวหินกัน
โอ้โหเมาเรือไหมเมาเรือก่อน
เก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าฉลามแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไปเศร้าจร